กดลงไปแล้วนะครับผมกับไม้ละ ห้าหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งถ้าผมได้กำไรนะ ผมก็จะได้กำไรอยู่ที่ ห้าหมื่น บาท แต่ถ้าผมเสียแล้วก็ผมจะเสียอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทเลยทีเดียว โอ้โห เป็นการเทรดเอ่อในตลาด Binary Option นะครับผม เป็นแบบว่าเวลาสั้นๆนะ หนึ่งนาทีนะ โอเค มาตัดสินกันว่าจะเสียหรือว่าจะได้ โอ้โห ห้าหมื่น บาท โอเค อีก ห้าสิบสาม ห้าสิบสอง วินะครับผม อุ้ย โอ้โห ขึ้นแรง รุนแรง โอเค มีแรงขายมากั้นเอาไว้อยู่นะครับผม <laughs> ไม่ได้เด็กหรอก โอเค โอ้ย ขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับผม โอ้ย โอเค ถือว่าสวยอยู่นะ ลงมาสวยอยู่นะ สามสิบวิผมก็จะได้เงิน ห้าหมื่น บาทแล้วใช่หรือไม่ หรือผมอาจจะเสียเงิน ห้าหมื่นห้าพัน บาทก็เป็นได้นะ อนาคตจะเป็นยังไง ผมก็ไม่อาจจะรู้ได้นะครับผม เผลอๆมีข่าวอะไรมาวูบขึ้นไปอย่างเงี้ย โอ้ ตายห่าใช่ไหม โอเค ยี่สิบวินะ จะได้ไหม จะได้ไหม อุ้ย ยี่สิบวิ ห้าหมื่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูเหมือนว่ามันพยายามจะขึ้นอยู่นะครับผม โอเค สิบวิ เดี๋ยวก็ได้ ห้าหมื่น แล้ว ยังไง ใจเย็นๆนะ สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค <laughs> ก็วินไปนะครับผมนะ ไม่เคยกดไม้ใหญ่อะไรขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับผมนะ ผมบอกไว้ก่อน <laughs> เอ้ย ครั้งแรกเลยนะเนี่ย กดทีละ ห้าหมื่นห้าพัน ครึ่งแสนได้ แล้วก็มือใหม่ห้ามทำตามโดยเด็ดขาดเลยนะครับผมนะ มันเสี่ยงมากจริงๆที่ผมมาลงทีละ ห้าหมื่น อะไรขนาดนี้นะ พอดีตอนแรกหัวร้อนไง เสียไป เจ็ดพัน เลยลง ห้าหมื่น เฮ้ย คิดอะไรอยู่เนี่ย เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีจริงๆ แต่ในความที่ผมหัวร้อนอยู่ผมก็มีสติอยู่นะครับผม <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับผมว่าทำไมผมถึงกดลง แล้วก็วินซะด้วยนะ <laughs> โอเคมาสรุปฟังง่ายๆนะครับผม อันดับแรกหาเทรนใช่ไหม เทรนเนี่ยมันขึ้นมาอย่างนี้ มันก็ลงมา แล้วมันก็ขึ้น แล้วก็ลงมาประมาณนี้ แล้วไปไหนต่อ อืม เสร็จแล้วก็หาแนวรับแนวต้านนะครับผมก็คือเป็นแนวสำคัญนะก็คือแนวตรงนี้เนี่ย เนี่ยอันนี้คือแนวรับแนวต้าน เสร็จแล้วก็คาดการณ์ว่าเออต่อจากอันเนี้ยมันจะไปทางไหนกันแน่ขึ้นหรือว่าลง ซึ่งผมคาดการณ์ว่ามันจะลงนะครับผม เพราะว่าคิดว่ามันน่าจะเป็นเหมือนในอดีตนะ เนี่ยเห็นไหมอันนี้อดีตปึ๊บขึ้น เนี่ยขึ้น เนี่ยเท่ากันเลย พอลงปึ๊บปึ๊บ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะลงได้ถึงประมาณตรงนี้นะ ก็คือเป็นเป็นแนวเดิมแนวเดิมมันอยู่ตรงนี้ เออแล้วก็อาจจะขึ้นไปหรือมันก็ทะลุลงมาก็แล้วแต่อนาคตนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูจุดที่สำคัญที่สุดนะครับผมว่าทำไมผมถึงเออกดลง เพราะว่าจริงๆมันขึ้นไปใช่ไหม มันลงมา มันก็มีโอกาสกลับขึ้นไปได้เหมือนกัน แต่ที่สาเหตุที่ผมกดลงนะครับผม ผมดูตรงนี้นะครับ นี่ มันขึ้นไปใช่ไหม มันติดตรงนี้ ก็คือเป็นแนวต้าน มันทะลุไปไม่ได้ มันก็เลยลงมาอย่างนี้เลย แล้วพอมันมาแท่งเนี้ย มันพยายามขึ้นไป แต่ว่ามันก็ขึ้นไปไม่ได้ จนทิ้งนี่ครับไส้เทียนเนี่ยเห็นไหมซึ่งตอนแรกอ่ะมันก็ขึ้นไปแบบอย่างนี้เลยใช่ไหมนี่อย่างนี้เขียวๆอย่างนี้เลยนี่อย่างนี้เลย เสร็จปุ๊บมันผ่านแนวต้านไม่ได้นะครับผมมันก็เลย กลับลงมาอย่างนี้ แล้วก็ทิ้งไส้เทียนเอาไว้ให้เราเห็น แต่จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือมันกลับลงมาปุ๊บ แล้วไอ้เนื้อเนี่ยเนื้อก้อนเนื้อนะครับผมของแท่งแท่งเทียนแท่งเนี้ยนะ มันมาปิดใต้เส้นแนวรับ คือเส้นนี้ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือแนวรับเนี่ยแนวรับ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ เห็นไหมมันมาปิดใต้เส้นแนวรับ แสดงว่าจากที่ผมศึกษามานะครับ แท่งต่อไปอ่ะก็คือแท่งนี้มีโอกาสที่จะลงสูงมาก แต่ก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ บอกไว้ก่อน ทีนี้ผมก็เลยคิดว่าผมน่าจะเข้าออเดอร์แท่งอันนี้แหละ แต่ผมอ่ะอยากจะเข้าออเดอร์ตรงจุดตรงนี้ ก็คือจุดแนวรับ ซึ่งตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นแนวต้านแล้วนะ เพราะว่าเนื้อเทียนเนี่ยตรงเนี้ยมันมันลงมาแล้ว ก็คือก็คืออย่างเงี้ย เนี่ย อันนี้เป็นแนวต้าน นี่แนวรับ เนี่ยอย่างเงี้ย เข้าใจปะ แล้วก็เนี่ยลงตามที่เห็นนี่แหละครับ แล้วก็ win ไป งงกันไหมอ่ะถ้างงก็บอกไว้ก็ได้นะครับผม ผมจะได้แบบเปลี่ยนเปลี่ยนปรับการพูดใหม่นะ พูดเองยังงงเอง <laughs> แต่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 คือผมเข้าใจไง ซึ่งเทคนิคนี้นะครับผม ถ้าถามว่าผมไปศึกษามาจากที่ไหนนะครับ ผมก็ศึกษาจาก YouTube นี่แหละ โอเค ขอบคุณที่มารับชมกันนะครับ ผมไปแล้วนะ โอ้ย สบายแล้ว ห้าหมื่น